ครับสวัสดีครับ สำหรับวันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู โดยการอนุมัติของอกคส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู ได้จัดให้มีการสอบในภาคกภาคขเป็นที่เรียบร้อยและวันนี้ เป็นนิมิตหมายอันดีที่ลูกๆทั้งหลาย ได้ใช้ความรู้ความสามารถมาการสอบภาคคอในการสอบสัมภาษณ์ ตามกระบวนการต่างๆซึ่งวันนี้ก็ต้องขอชื่นชมการดำเนินการของสพม.เลยหนองบัวลำภูโดยการอนุมัติของอกคส การดำเนินการในวันนี้จะเป็นไปด้วยความโปร่งใสยุติธรรมสามารถที่จะตรวจสอบได้ให้ความเป็นธรรมสำหรับทุกคน ขอให้กำลังใจกับทางเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ของโรงเรียนเลยพิทยาคมมีความสะดวกสบายมีความปลอดภัยก็ขอให้การดำเนินการสอบวันนี้นะครับรับประกันได้ว่าเป็นไปด้วยความโปร่งใส สุจริตแล้วก็เที่ยงธรรมเกิดความยุติธรรมต่อผู้เข้าสอบทุกคนขอให้ลูกๆทุกคนได้ตั้งใจในการสอบสัมภาษณ์ในวันนี้ให้ประสบผลสำเร็จทุกคนครับขอบพระคุณมากครับ
สี่ ห้องสอบที่ห้าห้องสอบที่
เอกสารเตรียม สำเนาและตัวจริงนะคะ แยกเป็นชุดนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็ได้มาเข้ารับการสัมภาษณ์ภาคคอความเหมาะสมกับตำแหน่งวิชาชีพ และประสบการณ์การทำงานในสถานศึกษานะคะ วันนี้ก็ได้ผ่านภาคกกับภาคขอมาแล้วนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้ผ่านมาจนถึงการสอบภาคคอในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ ที่จะได้ได้สัมภาษณ์วันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะได้เป็นหนึ่งในหกคนที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งในรอบแรกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปานฝันบุญเต็มค่ะ ก็เป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะได้สัมภาษณ์ภาคขอนะคะ หลังจากที่ได้สอบผ่านภาคกภาคขอไปนะคะ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ ข้อสอบก็แอบยากนะคะ แต่ก็ผ่านวันนั้นไปได้ค่ะ และนอกเหนือจากสิ่งอื่นใดรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาสอบที่สังกัดที่ตัวเองได้จบมัธยม นะคะ นั่นก็คือสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภูค่ะ และวันนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่จะได้สัมภาษณ์ในภาคคอ ดิฉันก็ได้เตรียมตัวเกือบหนึ่งอาทิตย์ได้ค่ะ หลังจากประกาศผลนะคะ วันนี้ก็เตรียมสื่อแผนการสอน แล้วก็ portfolio มาเพื่อให้ท่านคณะกรรมการดูค่ะ
ครับผมชื่อนายปิยวัฒน์ ผิวสิริครับชื่อเล่นชื่ออี้ครับจบมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยครับ อ่าสาขาเอกวิชาคณิตศาสตร์ครับ ผมรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับ ที่สอบผ่านภาคกและภาคขครับ และมีสิทธิ์ได้รับการสัมภาษณ์ครับ ภาคค และหวังว่า จะได้ติดอันดับในรอบแรกครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อนนทพันธ์เข็มเพชรนะครับ ก็ผมก็เรียนอยู่ที่ราชภัฏเลยนะครับเพิ่งจบมาครับก็ สอบผ่านภาคกภาคคนะครับตอนนี้ก็มาสัมภาษณ์ภาคคนะครับ ก็เอ่อ ที่หวังไว้นะครับก็อยากให้สอบได้ติด อันดับต้นๆครับในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายชัชวัฒน์สารวงศ์ครับชื่อเล่นชื่อแนทนะครับ จบจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเพชรบูรณ์นะครับ สาขาพละศึกษานะครับ ความรู้สึกที่ได้รับผ่านภาคกภาคขนะครับ ก็เป็นความรู้สึกที่ภูมิใจมากครับ แล้วก็ คาดหวังว่าการสอบของวันนี้จะเป็นวันที่ดีครับ จะได้ลำดับ หนึ่งในสิบหรือว่าลำดับต้นๆนะครับ
ใหญ่ก็คือองค์ประกอบที่หนึ่งความสามารถด้านการสอนอันนี้ยี่สิบห้าคะแนนนะครับก็ไม่นะครับเพราะว่าเรามองว่า เราไม่รู้คะแนนเขาเลยว่าว่าคนที่เขาสอบพักพักขอเขาได้คะแนนสูงสุดเท่าไหร่ก็จะให้ ถ้าใครทำคะแนน สัมภาษณ์ไม่ให้ต่างไม่ให้ต่างกันมากมายนะครับคุณลักษณะอยู่กลางก็คือยี่สิบสี่ อยู่ต่ำสุดก็คือ ยี่สิบสามนะครับในส่วนของพัฒนาตนเองวิชาชีพวันนี้ดูจาก portfolio ที่ที่ผู้สอบยื่นมาช่วงละสองคะแนนนะครับยี่สิบห้าคะแนนเต็มกลางอยู่ ยี่สิบสามเนี่ยจะจับฉลากก็จะจะก็ จับไปแล้วสิบหกแผ่นจับเวลาทะเบียนท่านก็ก็ก็ดูพอดีจะมีเจ้าที่ยกยกเวลาอยู่
ใช้อาคารแรกนะครับคืออาคารสี่อาคารที่ด้านหลังหน้าเสาธงหรืออาคารจามจุรีนะครับในชั้นหนึ่งของอาคารอาคารพาราซันโตส จะมีห้องสอบหนึ่งห้องคือห้องสอบที่สี่ใช้ห้องหนึ่งหนึ่งสองนะครับแล้วก็จะเป็นห้องสอบ อยู่สองห้องด้วยกันคือห้องห้าและห้องหกห้องห้าเป็นห้องหนึ่ง หนึ่งสามหกนะครับแล้วก็ห้องพักเป็นหนึ่งสามห้า ทีนี้อาคารสองหรืออาคารกาสลองไปชนอาคารสองนะครับเรียกว่าอาคารกาสลองอาคารกาสลองนี้จะใช้สอบอยู่สองห้อง
เดี๋ยว ครับสวัสดีครับ ผมนายณัฐพลดวงท้าวเศรษฐ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู วันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันสอบบรรจุครูผู้ช่วยในภาคคอนะครับซึ่งในภาคคอนี้มี องค์ประกอบในการที่จะให้คะแนนอยู่สามส่วนด้วยกัน คือส่วนแรกเป็นเรื่องของ คุณลักษณะส่วนบุคคล แล้วก็อันที่สองคือการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ อันที่สามคือความสามารถด้านการสอนนะครับ ซึ่งองค์ประกอบทั้งสามองค์ประกอบเนี่ยรวมกันทั้งหมดร้อยคะแนน จากการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู ได้สอบในภาคกภาคขเมื่อวันที่ แปด ที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ จากจำนวนผู้เข้าสอบทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบเก้า คนนะครับ มีผ่านภาคกและภาคข รวมทั้งหมด สามร้อยสิบเอ็ด คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วันนี้เนี่ย ผู้เข้าสอบก็ได้มาสอบที่โรงเรียนเลยพิทยาคมที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภูได้กำหนดไว้นะครับ มีห้องสอบทั้งหมดจำนวน สิบหก ห้อง แล้วก็ วันนี้เราได้แต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินการสอบภาคคอนะครับ ก็ ตั้งใจที่จะให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบริสุทธิ์และยุติธรรม เราได้รับการสังเกตการณ์จากทาง ท่านประธานและคณะอคคสของเขตพื้นที่ รวมทั้งท่านปปชจังหวัดเลยมาเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจในการดำเนินงาน แล้วก็ได้เยี่ยมได้เดินเยี่ยมห้องสอบทั้ง สิบหก ห้องนะครับ ก็ยืนยันกับท่านผู้ปกครองและก็ประชาชนทั่วไปนะครับว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินการสอบในครั้งนี้ในการสอบภาคกภาคขภาคค ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและบริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุดนะครับ และก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าสอบทุกคน ก็ขอให้โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
ตั้งใจสอบไหมลูกนะท่านปปชท่านประธานอคสคณะอคส สกลนครสวรรค์เลยที่เหลือค่อยว่า จังหวัด อ๋อใกล้ๆกันนะลูกสพมเลยหนองบัว โอ้วาดเดี๋ยวหรือตั้งใจมานี่ลูก โอ้โห ไป โชควาสนาไม่มีในโลกนี้ มีแต่ความรู้ความสามารถและออกมาใช้ให้ตรงเวลาเท่านั้นเดี๋ยวลูกนะ
สวัสดีครับผมนายโชคชัยโสภลักษณ์นะครับก็ โดยพื้นเลยนะครับเป็นคนจังหวัดเลยนะครับก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้มาสอบอยู่ที่สพมเลยนะครับแล้วก็ติดนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้สัมภาษณ์ภาคคอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสอบนะครับ คณะกรรมการทุกท่านนะครับ ค่อนข้างที่จะใจดีเลยนะครับ คอยแนะนำทุกเรื่องนะครับ แล้วก็หัวข้อในการสอบก็ตามที่ระบุไว้ในเอกสารทุกอย่างเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสบายๆเลยนะครับ การสอบในรอบนี้ ในปณิธานส่วนตัวเนี่ยตั้งความหวังไว้อยู่แล้วว่า จะถ้าได้เป็นครูนะครับ ก็จะพัฒนานักเรียนในจังหวัดเลยนะครับ ให้มีการศึกษาที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นคนที่ดีเก่งอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวประกรณ์ศรีคำเพชรค่ะ วิชาเอกคณิตศาสตร์ค่ะ สอบมาสอบสัมภาษณ์ภาคคอในวันนี้ค่ะ มีความรู้สึกดีใจมากค่ะท่านคณะกรรมการก็เป็นกันเองค่ะคำถามก็ไม่ยากไม่ง่ายค่ะถ้าเตรียมความพร้อมมาตอบได้แน่นอนค่ะ แล้วก็ท่านกรรมการให้คำแนะนำดีเป็นกันเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของสถานที่ค่ะ ก็มีความเหมาะสมค่ะ พื้นที่จอดรถก็มีพื้นที่เป็นสัดส่วนที่โอเคเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวรยาบุญจอมค่ะ วันนี้มาสัมภาษณ์ภาคคอค่ะในสาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าทำเต็มที่ค่ะ คณะกรรมการใจดีนะคะ แบบว่าชวนพูดคุยถามคำถามค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ